ถึงสูงศักดิ์อัครฐานสักปานใด ถึงวิไลเลิศฟ้าสง่าศรี ถึงฉลาดกาจกล้าปัญญาดี ถ้าไม่มีคุณธรรมก็ต่ำคน อันนักบวชขาดศีลสิ้นคุณค่า เหมือนดังป่าขาดไม้ไร้ความหมาย เกิดเป็นคนไร้ศีลธรรมน่าละอาย เหลือแต่กายเป็นซากผีที่เดินดิน กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจ ให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง จงเป็นคนที่ซื่อสัตย์เพราะเวลาเท่านั้นที่จะคัดสิ่งที่ดีให้กับเรา ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวต่อไปนี้ก็เป็นเรื่องราวที่สอดแทรกด้วยข้อคิดสอนใจ ที่หากว่าเราได้รับฟังแล้ว ได้พิจารณาตามก็จะถือว่าเป็นการดีอย่างมากครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของคนที่มีความซื่อสัตย์ที่ไม่ว่าที่ไหนเขาก็ต้องการคนแบบนี้ครับ แม้กระทั่งกับความรัก ก็มีแต่คนอยากจะได้ความรักที่ซื่อสัตย์ต่อกัน ฉะนั้นแล้วเราก็ลองมารับฟังไปพร้อมกันเลยครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ฟังท่านใด ที่ก็เป็นคนที่ดีและซื่อสัตย์อยู่แล้ว เมื่อซื่อสัตย์ได้นานพอ เวลาก็จะคัดคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของเราครับ ก็ดังเรื่องราวของคนที่มีนามว่าซื่อสัตย์เขาได้ถูกชายนามว่าฉลาดปล่อยไว้ที่เกาะร้างกลางทะเล นายซื่อสัตย์นี้ เขาก็พยายามคิดหาวิธีที่จะกลับเข้าชายฝั่ง สิ่งที่ซื่อสัตย์หวังก็คือขอให้มีเรือสักลำแล่นผ่านมา เขาเฝ้าภาวนาให้มีเรือสักลำหนึ่งได้แล่นผ่านมาทางนี้ เวลาได้ล่วงเลยไประยะหนึ่ง ซื่อสัตย์เขาก็ได้ยินเสียงเพลงแว่วมาแต่ไกล ซื่อสัตย์ก็รีบมองไปยังต้นเสียงนั้น และแล้วเขาก็ได้พบเข้ากับเรือลำหนึ่งที่กำลังมุ่งมายังเกาะนี้ บนเรือลำนั้นก็มีธงผืนเล็กโบกสะบัดอยู่ บนธงนั้นก็ได้เขียนคำว่าความสุข ที่แท้ก็เป็นเรือของความสุขนั่นเอง ทันใดนั้น ซื่อสัตย์ก็ไม่รอช้า เขาก็ได้ร้องตะโกนเรียกเรือแห่งความสุข คุณความสุข ความสุขครับ ผมคือซื่อสัตย์ คุณความสุข โปรดได้ช่วยพาผมขึ้นฝั่งได้ไหมครับ เมื่อความสุขได้ยินดังนั้น ก็ได้พูดกับซื่อสัตย์ไปว่า ผมให้คุณขึ้นมาบนเรือไม่ได้หรอก ก็เพราะหากว่าผมพาคุณขึ้นมาด้วย คุณก็จะทำให้ผมหมดสุข คุณก็ดูสิ ผู้คนมากมายในสังคมนี้ ที่เขามีความซื่อสัตย์ ที่เขาพูดแต่ความจริง แล้วเขาก็กลับไม่มีความสุข ต้องขอโทษด้วยนะคุณซื่อสัตย์ ผมไม่อาจจะรับคุณขึ้นมาได้ เมื่อความสุขพูดเสร็จ ความสุขก็จากไป ผ่านไปอีกสักครู่หนึ่ง ก็มีเรือที่ชื่อว่าตำแหน่งได้แล่นผ่านมา ซื่อสัตย์ก็จึงตะโกนเรียกตำแหน่ง ตำแหน่ง ตำแหน่งครับ ผมคือซื่อสัตย์ ผมขออาศัยเรือของคุณขึ้นฝั่งได้ไหม พอเมื่อตำแหน่งเขาได้ยินดังนั้น ก็ได้รีบหันหัวเรือออกห่างไป จากนั้นก็หันมาพูดกับซื่อสัตย์ว่า ไม่ได้ไม่ได้ ซื่อสัตย์คุณจะขึ้นมาอยู่กับผมไม่ได้ คุณรู้ไหม ตำแหน่งที่ผมได้มานั้น มันยากเย็นสักเพียงใด ก็หากว่าผมได้พาความซื่อสัตย์อย่างคุณมาอยู่ด้วย ผมก็จะต้องสูญเสียตำแหน่งไปแน่ๆ เพราะตำแหน่งที่ผมได้มานั้น ผมก็ได้มาด้วยความไม่ซื่อสัตย์ ยังไงผมก็ไม่ขออยู่ร่วมกับคุณ ซื่อสัตย์ก็ได้แต่น้ำตาคลอเบ้า มองตำแหน่งที่รีบออกเรือไปอย่างสิ้นหวัง เขามีความรู้สึกสับสนในตนเองเป็นอย่างยิ่ง หรือในปัจจุบันนี้ ไม่มีใครแล้วหรือที่จะต้องการซื่อสัตย์แล้ว อยู่ๆในทันใดนั้นเอง ท่วงทำนองที่ไม่ค่อยจะเข้ากันนัก ก็ได้แว่วดังขึ้นมา และนั่นก็คือเสียงของเรือลำหนึ่ง ที่ได้บรรทุกแข่งขันเป็นจำนวนมากได้แล่นผ่านมา ซื่อสัตย์ก็จึงได้รีบตะโกนเรียก แข่งขัน แข่งขันครับ ผมขอขึ้นเรือของคุณได้ไหม แข่งขันก็จึงได้ถามกลับมา คุณเป็นใคร คุณมีประโยชน์แค่ไหนกับพวกเรา ซื่อสัตย์ไม่อยากจะพูดอะไรมาก ก็เพราะว่าเกรงว่าจะพลาดโอกาสอีก แต่ทว่าซื่อสัตย์ก็ยังคงเป็นซื่อสัตย์อยู่วันยังค่ำ อย่างไรเสีย เขาก็เป็นคนที่พูดความจริงอยู่เสมอ ผมก็คือซื่อสัตย์ครับ ฮ่า คุณคือซื่อสัตย์ หากพวกเรามีคุณอยู่ด้วย เราจะแข่งขันเอาชนะอะไรกับใครที่ไหนได้ พูดเสร็จ แข่งขันก็หันหัวเรือจากไปอย่างรวดเร็ว และในขณะที่ซื่อสัตย์เขากำลังสิ้นหวังอย่างหมดอาลัยตายอยากอยู่นั้น อยู่ๆก็มีน้ำเสียงอันเมตตาดังขึ้น ว่าลูกจ๋าขึ้นเรือเถิด เมื่อซื่อสัตย์เงยหน้าขึ้น เขาก็ได้มองเห็นผู้เฒ่าคนหนึ่ง เขาได้ยืนอยู่บนเรือลำนั้น ผู้เฒ่าคนนั้นก็ได้พูดกับซื่อสัตย์ว่า ฉันก็คือการเวลา การเวลาแนะนำตัว ทำไมจะต้องมาช่วยผมครับ ซื่อสัตย์เขาได้ถามออกไปด้วยความสงสัย ก็มีแต่การเวลาเท่านั้น ที่จะรู้ว่าซื่อสัตย์มีค่ามากเพียงใด การเวลาได้พูดออกไปด้วยรอยยิ้ม การเวลาได้เล่าให้ซื่อสัตย์ได้ฟังว่า ได้พบกับความสุข ตำแหน่ง แข่งขัน เรือทุกลำที่พูดมานั้น ในตอนนี้ก็ได้ล่มอยู่กลางทะเลหมดแล้ว ตัวของข้านั้นก็คือการเวลาในอดีต เคยเป็นทั้งความสุข ตำแหน่ง และแข่งขัน ข้าก็ได้เป็นมาหมดแล้ว และสิ่งที่ข้าได้เรียนรู้ก่อนที่จะมาเป็นการเวลานั้น ก็คือทุกสิ่งที่เคยเป็นความสุข มันก็จะหายไป ถ้าหากว่าไม่มีความซื่อสัตย์ ตำแหน่งที่ได้มาก็เป็นตำแหน่งที่จอมปลอม การแข่งขันก็จะได้ชัยชนะที่อยู่ได้ไม่นาน ก็มักที่จะล้มเหลวไม่เป็นท่า ฉะนั้นแล้วก็ขอให้เราท่านทุกคน ขอจงได้เป็นคนที่ซื่อสัตย์ครับ ก็เพราะว่าเวลาเท่านั้นที่จะคัดสรรสิ่งที่ดีให้กับเรา และประโยชน์ของการมีความซื่อสัตย์นั้น 1. ก็จะทำให้มีความเจริญก้าวหน้า และก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน 2. เป็นคนที่เปิดเผย มีความจริงใจต่อตนเองและผู้อื่น 3. เสริมสร้างให้ตนเองเป็นคนที่กล้าหาญ กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง 4. เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ และเป็นที่ไว้ใจของผู้อื่น 5. ชีวิตก็จะมีแต่ความสุขครับ ประโยชน์ของการมีความอดทน 1. ทำให้เราเป็นคนสุขุม รอบคอบ มีสติ 2. ไม่ว่าจะเป็นงานหรือกิจกรรมต่างๆ ก็สามารถที่จะสำเร็จลุล่วงไปได้อย่างดี 3. เสริมสร้างให้เราเป็นคนมีมานะ มีความเพียรพยายามในการทำงานหรือความทุกข์ยากลำบากต่างๆในชีวิต 4. มีความเป็นผู้นำ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น 5. สอนให้เราไม่ยอมแพ้หรือท้อถอย และสุดท้ายในข้อที่ 6 เป็นที่รักของคนทุกคนครับ โอกาสต่อจากนี้ก็มาต่อกันอีกหัวข้อหนึ่งเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง ทำคุณคนไม่ขึ้นให้ลองคิดตามนี้ ท่านผู้ฟังครับหากว่าท่านก็เป็นอีกคนหนึ่ง ที่ไม่ว่าจะทำดีกับคนในครั้งใด ก็รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองทำดีกับคนไม่ขึ้น ก็อยากจะให้เราได้คิดและก็ได้บอกกับตนเองแบบนี้ครับ ว่าเมื่อเราได้ช่วยใครในครั้งใด ก็อย่าได้ลืมที่จะช่วยให้ใจตัวเองยกสูงขึ้นจากที่ต่ำด้วยครับ ไม่ว่าเราจะทำดีกับใครช่วยเหลือเขาในยามที่ลำบากแล้วเขาก็ไม่จดจำ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่ใจเขาครับ ก็ขอให้เราได้จำเอาไว้เองว่าเราก็จะไม่ทำอย่างนั้นกับผู้ที่มีพระคุณกับเรา เจอคนที่เนรคุณ ช่วยแล้วนอกจากจะไม่ตอบแทนวันดีคืนดีก็ยังกลับมาแหวงกัดเข้าให้อีก เราก็อย่าไปแยกเขี้ยวกัดตอบครับ ก็ให้เราได้บอกกับตัวของเราเอง ว่าก็เพราะเราไม่กัดตอบนี่แหละเราก็จึงไม่มีวันจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่แยกเขี้ยวได้ โดนแหวงกัดบ่อยๆแล้วหดหู่นึกรังเกียจมนุษย์ไม่อยากมองว่าใครดีไม่มีแก่ใจที่จะทำบุญทำทานกับคน ก็อยากที่จะให้เรานั้นได้หันกลับมาทำบุญทำทานกับใจของตนเองแทนครับ ก็ด้วยการช่วยคนให้มากขึ้นแบบที่ไม่เลือกหน้า ใจที่เปิดกว้าง ใจที่ไม่ติดค้างอยากถือสาใคร นั่นล่ะครับเป็นใจใหม่ที่เกิดจากบุญใหญ่เกินธรรมดาแล้วครับ ไม่ว่าเราจะทำดีกับใคร ช่วยเหลือเขายามลำบากแล้วเขาไม่จดจำ ได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วหายไป หรือหนักกว่านั้นนอกจากจะไม่ตอบแทน วันดีคืนดีก็ยังกลับมาแหวงกัดเข้าให้อีก แน่นอนครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับใจของเรานั้น ก็คือความรู้สึกที่เจ็บช้ำน้ำใจ และหากเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ราวกับว่ามีเสียงคำรามจากฟ้าเป็นระยะระยะ ว่าชีวิตของเราจะต้องเป็นอย่างนี้ล่ะก้มหน้าก้มตายอมรับซะเถอะ ช่วยใครเมื่อไรก็เจอดีเมื่อนั้น มันก็จึงเป็นเหตุที่ทำให้เราไม่นึกอยากจะช่วยใครอีก ก็เพราะรู้ตัวแล้วว่าอยู่บนเส้นทางทำคุณคนไม่ขึ้นแน่ๆ และเมื่อใจหดหู่มากๆเข้าก็จึงนึกรังเกียจมนุษย์ไม่อยากจะมองว่าใครดีไม่มีแก่ใจที่จะทำบุญให้ทานกับคน ซึ่งนั่นก็เท่ากับตัดทางสร้างทานบารมีใหญ่ๆไปเลยครับ เกิดใหม่ก็มีสิทธิ์อัตคัดขัดสน ไม่มีคนช่วยเหลือเมื่อถึงคราวลำบาก ก็ถ้าเจ็บเกินกว่าที่จะศรัทธาการช่วยมนุษย์ได้อีก คิดอย่างนั้นก็แล้วไปครับก็ไม่ว่ากัน ก็เพราะเป็นเรื่องที่ก็น่าเห็นใจอยู่ แต่หากนี่คือจุดใหญ่ ที่ชวนให้ได้สะกิดสงสัยแบบพุทธขึ้นมา ว่าฉันเคยไปทำอะไรกับใครไว้ ก็จึงต้องมาอยู่บนเส้นทางแบบนี้ เพราะอะไรกัน แล้วถ้าจะออกจากเส้นทางเสวยกรรมแบบนี้ จะต้องทำบุญกรรมอันใด ที่จะช่วยเจือจางบาปเวรเก่าๆลงเสียได้ นั่นแหละครับ หากว่าคิดแบบนั้น มันก็จึงจะเริ่มได้ประโยชน์จากการเป็นชาวพุทธกันบ้างครับ เริ่มต้นแรกสุดนั้น ก็คือเราจะต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนครับ ว่าที่เราทำคุณคนไม่ขึ้นในชีวิตนี้ ก็เพราะในชีวิตก่อนๆ ก็เคยทำตัวเป็นพวกไม่รู้คุณคนมาก่อนเช่นกันครับ หรือก็อาจจะหนักกว่านั้น ก็คือได้เคยหักหลังคนที่มีบุญคุณ ซึ่งก็อาจจะไม่ใช่คนอื่นไกลเลยครับ ไม่ใช่คนที่ให้เงินร้อยล้านพันล้านอย่างที่เราคิด แต่เป็นคนที่ให้ชีวิตให้เลือดเนื้อ ซึ่งมันก็แพงกว่าร้อยล้านพันล้านมากนัก กับพ่อแม่ผู้ที่ให้เลือดเนื้อกับเรานั้น แค่การที่เราไม่ตอบแทนท่านเลย ปล่อยปละละเลยก็นับว่าไม่รู้คุณแล้วครับ แต่ที่หนักกว่านั้น ในบางชาติก็อาจที่จะรีดไถพ่อแม่ตลอดชีวิต หรือการพูดจาสามหาวร้ายกาจกับพ่อแม่แทบจะตลอดเวลา และพ่อแม่นี่แหละครับ ก็เป็นแหล่งขยายบุญบาปขนาดใหญ่ ทำอะไรไว้กับท่าน ก็ขยายผลได้หนักกว่าทำกับคนทั่วไปครับ แล้วพ่อแม่นี้ก็ถือได้ว่าเป็นรากของชีวิต การบำรุงท่านนั้นก็เท่ากับบำรุงชีวิตของเราเองครับ หากว่าหลงลืมท่าน ก็เท่ากับหลงลืมรดน้ำพรวนดินให้กับชีวิตครับ ก็ถ้าชีวิตในภพก่อนยังไม่เน่าเสีย เราก็อาจจะมาได้เห็นผลเน่าเสียเอาในชีวิตปัจจุบันนี้เองครับ เมื่อเราได้มองเห็นแล้วว่าพ่อแม่นี้ก็เป็นของใหญ่ เป็นนาบุญนาบาปอันใหญ่ ก็อาจจะใช้เป็นโอกาสทดลอง ก็อย่างเช่น การตั้งใจไว้ล่วงหน้า ว่าเมื่อได้อะไรดีๆมา ก็จะนึกถึงพ่อกับแม่ก่อน ก็ให้เผื่อแผ่กับท่านก่อนเสมอครับ พูดอะไรที่จะทำให้ท่านมีความสุขได้ ก็ให้เราพูดให้เต็มที่ครับ พูดอะไรที่จะทำให้พวกท่านระคายใจ ก็ขอให้มีสติยั้งเอาไว้สักหน่อยครับ แล้วก็ให้เราได้เลือกคำ หรือเลือกวิธีที่จะทำให้ท่านระคายโสดน้อยที่สุดครับ และนอกเหนือจากพ่อและแม่แล้ว ก็ต้องเห็นค่าของคนที่มีบุญคุณคนอื่นๆด้วยเช่นกันครับ ก็เมื่อใครทำดีให้ก็อย่าได้ไปดูเบา ให้เห็นคุณค่าจดจำไว้เสมอครับ และเมื่อมีโอกาสตอบแทนคุณก็อย่าช้า อย่าตอบแทนด้วยความรู้สึกเสียไม่ได้ แต่ก็ให้เราได้ตอบแทนด้วยความรู้สึกที่ว่าเราจะสร้างจิตสำนึกที่ถูกต้องขึ้นมาโดยที่อาศัยเขาเป็นฐานเป็นที่ตั้ง ยิ่งทำได้มากขึ้นเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งสะท้อนว่าจิตสำนึกของเราสูงขึ้นเท่านั้นครับ ก็อยากที่จะขอให้เราได้คิดอยู่อย่างนี้อย่างคงเส้นคงวา ได้คิดแบบนี้ทำแบบนี้อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง นานไปมันก็จะกลายเป็นกรรมดีที่จะมีพลังคงเส้นคงวาครับ และก็จะผนึกรวมกันเป็นกระแสบุญใหญ่ เป็นกรรมใหม่ที่จะให้ผลทันตาในชาติปัจจุบันนี่แหละครับ อย่างที่เรียกกันว่าทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ก็คือเป็นกรรมที่จะให้ผลโดยที่ก็ไม่ต้องรอข้ามภพก่อนจึงจะเห็นผลครับ หากว่าเป็นกรรมดีแล้วอย่างน้อยมันก็จะมีส่วนช่วยเจือจางบาปเก่า กระแสในตัวเรามันก็อาจที่จะเปลี่ยนไปครับ แม้ไม่ลำเลิกบุญคุณให้ใครอึดอัดเขาก็จะเห็นเขาก็จะรู้สึกว่าตัวของเรานั้นเป็นที่ตั้งของความสว่าง ควรแก่การที่จะระลึกถึงควรแก่การที่จะตอบแทน นึกถึงคุณของเราแล้วทนไม่ได้ที่จะดูดายเฉยชา ยิ่งถ้าเห็นว่าเรากำลังลำบากเขาก็อยากที่จะช่วยเหลือในทันทีครับ หรืออย่างน้อยที่สุดนั้นด้วยอำนาจแห่งบุญที่มั่นคงต่อเนื่องสม่ำเสมอของเรานี้ เขาก็จะไม่ใจไม้ไส้ระกรรมทำมึนจำบุญคุณของเราไม่ได้ หรือไม่อยากที่จะกลับมาทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ แบบเดียวกับลูกเนรคุณที่ประทุษร้ายได้แม้กระทั่งผู้ที่ให้กำเนิดตนครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจ ที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง รู้ระลึกอยู่ในใจ อย่าเนรคุณต่อคนที่มีพระคุณ ท่านผู้ฟังครับ และต่อให้เราจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากที่ขัดสนอับจนมากจนเพียงใด ก็อยากที่จะให้ได้มั่นคงในคุณงามความดี ไม่ทำในสิ่งที่ละอายแก่ใจ ต่อให้จนเป็นหนี้ก็ต้องหาทางจ่ายคืน ต่อให้รวยก็อย่าได้ข่มเหงผู้คนเมื่อละไรซึ่งมโนธรรม ต่อให้ลำบากก็จะต้องเป็นคนดี ต่อให้ทุกข์ก็อย่าทิ้งคุณธรรม ต่อให้ใครหลอกใช้ รู้อยู่แก่ใจก็พอ ไม่จำเป็นจะต้องป่าวประกาศ ต่อให้ใครดูแคลน รู้อยู่แก่ใจก็พอ ไม่จำเป็นจะต้องโกรธ ต่อคนที่มีพระคุณนั้น ก็ขอให้ได้รู้ระลึกอยู่ในใจก็พอ อย่าได้เนรคุณ ต่อคนที่เคารพนับถือ รู้ยกย่องอยู่ในใจ อย่าทำลาย อยู่กับมิตร จริงใจให้กันมากหน่อย อยู่กับเพื่อนร่วมงาน ความอิจฉาก็ลดลงให้มากหน่อย อยู่กับเจ้านาย เพิ่มความเคารพ ลดการประจบสอพลอ อยู่กับลูกน้อง เพิ่มการชี้แนะ ลดการดูถูกดูแคลน ยามปกติต้องรู้จักอดทน และก็มีความจริงใจ เมื่อใดที่เจออุปสรรค ก็จึงมีคนอยากที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ทิ้งอะไรก็ทิ้งได้ แต่อย่าได้ทิ้งมโนธรรม ทิ้งอะไรก็ทิ้งได้ แต่อย่าทิ้งความมุ่งมั่น ต่อให้จนก็อย่าเป็นมิจฉาชีพ ต่อให้ยากก็อย่าขายเพื่อน ต่อให้ทุกข์ก็อย่าทำผิดกฎหมาย ต่อให้เหนื่อยก็อย่าผลักปัดภาระหน้าที่ เมื่อมีวาสนาก็อย่าเสพจนสิ้น เมื่อเสพจนสิ้นแล้ว ทุกข์ก็ย่อมเกิด เมื่อมีอำนาจก็อย่าใช้จนหมด เมื่อหมดอำนาจแล้วก็จะต้องถูกเอาคืน วาสนาจะคงอยู่นั้น ก็เพราะรู้ถนอมรักษา อำนาจจะคงอยู่ ก็เพราะรู้อ่อนน้อม อำนาจและวาสนาในโลกนี้ ก็สามารถที่จะเกิดขึ้นได้กับทุกคน แต่ก็ใช่ว่าจะเป็นทุกคนที่จะสามารถรักษาได้ มันเกิดขึ้นได้ง่าย แต่ก็คงไว้ได้ยาก หากว่าสิ้นความดี เป็นคนได้ก็เพราะว่าใจสูง อย่าทำอะไรที่จะต้องมาละอายแก่ใจ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะไม่ละอาย แต่ทว่าวันหนึ่ง มันก็จะต้องรู้สึกเสียใจไปตลอดชีวิตครับ และเมื่อคนเราทำดี พูดดี และคิดดี มันก็จะมีข้อดีที่เกิดขึ้นดังนี้ครับ 1. ก็คือตัวของเราเอง ก็จะหาข้อมาติเตือนตนเองไม่ได้ 2. ใครได้รู้ เขาก็ย่อมสรรเสริญ 3. กิตติศัพท์ถึงความดีนั้น ก็ย่อมที่จะกระชอนไป 4. ไม่หลงไปกับสิ่งที่ไม่เหมาะ 5. เมื่อหมดลมแล้ว ก็ได้ไปในที่อันเหมาะ ซึ่งก็มีความแตกต่างจากคนที่ทำชั่ว พูดชั่ว และก็คิดแต่ในสิ่งที่ชั่วๆครับ ซึ่งมันก็มีข้อเสียดังนี้ 1. ตัวของเราเองก็จะติเตือนตนเองได้ ก็เคยไหมล่ะครับ ที่ก็มักจะบ่นกับตัวของเราเองว่า รู้อย่างนี้ก็ไม่น่าที่จะทำเลย 2. ใครรู้เขาก็จะว่าเอาได้ 3. ชื่อเสียงความชั่วก็จะกระชอนไปเช่นกันครับ 4. หลงไปกับสิ่งที่ไม่เหมาะ 5. เมื่อตอนที่เราหมดลมแล้ว ก็ได้ไปในที่อันที่ไม่สมควรครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเอง และคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมี แก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่าน ทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ ณ ที่นี้ด้วย และหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆ ของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ